สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระปฐมเจดีย์ดำเนินการปรับปรุงการจัดแสดงนิทรรศการถาวรภายในอาคารค่ะ โดยนำเสนอเนื้อหาทางประวัติศาสตร์และพัฒนาการของเมืองนครปฐม เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการถาวร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม โดยมีพระศรีวิสุทธิวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม นายกิติพันธ์พานสุวรรณอธิบดีกรมศิลปากร ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร ผู้แทนหน่วยงานและประชาชนในจังหวัดนครปฐม เข้าร่วมงาน
จนมาถึง
เมืองนครปฐมในสมัยโบราณเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเมืองสมัยทวารวดี นับตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง เป็นต้นมา จัดเป็นศิลปกรรมต้นทานอารยธรรม สมัยประวัติศาสตร์ที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ณ บริเวณลุ่มแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลอง ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก บรรดาโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ และโบราณสถาน สร้างขึ้นเนื่องในพุทธศาสนาลัทธิเถรวาทเป็นส่วนใหญ่ หากแต่ปรากฏหลักฐานการนับถือศาสนาพุทธลัทธิมหายานและฮินดู รวมอยู่ในพื้นที่นี้ด้วย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระปฐมเจดีย์ดำเนินการปรับปรุงการจัดแสดงนิทรรศการถาวรภายในอาคาร โดยนำเสนอเนื้อหาทางประวัติศาสตร์และพัฒนาการของเมืองนครปฐมที่สอดคล้องกับโบราณวัตถุในพิพิธภัณฑ์ ซึ่งส่วนใหญ่มีอายุอยู่ในช่วงวัฒนธรรมทวารวดี แบ่งเนื้อหาการจัดแสดงออกเป็นเรื่องราวในอดีตของนครปฐม ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์และสมัยทวารวดี ผ่านโบราณวัตถุเข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์จากจารึกสำคัญที่ค้นพบในเมืองนครปฐม แนะนำสภาพภูมิศาสตร์ของนครปฐม จัดแสดงเรื่องราวของศาสนาและความเชื่อของชุมชนทวารวดีในนครปฐม จากโบราณวัตถุที่ค้นพบในบริเวณเมืองโบราณนครปฐม โบราณวัตถุชิ้นสำคัญอาทิ จารึกวัดพระงาม พระพุทธรูป ประติมากรรม ประดับศาสนสถาน พระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดี และธรรมจักรหินแกะสลักเป็นต้น
ครับในเรื่องของการเรียนรู้โดยเฉพาะยิ่งแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติก็ดีแหล่งเรียนรู้ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับปัจจุบันเนี่ยกระทรวงวัฒนธรรมเราส่งเสริมให้ประชาชนทุกทุกระดับโดยเฉพาะเยาวชนนะครับได้สนใจสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับพิพิธภัณฑ์เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็เป็นศูนย์รวมทางด้านกิจกรรมของโรงเรียนสถานศึกษาครอบครัวชุมชนครับเราก็ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องครับทำให้พิพิธภัณฑ์ทุกแห่งแต่พิพิธภัณฑ์หลักที่เราดูแลอยู่ก็คือพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับที่มีอยู่ทุก กระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วก็มีการสนับสนุนพิพิธภัณฑ์ของเอกชนด้วยพิพิธภัณฑ์ชุมชนด้วยนะครับก็มีการส่งเสริมอย่างต่อเนื่องครับเดี๋ยวเพราะให้เด็กเยาวชนได้เข้ามาเยี่ยมชมนิทรรศการนะครับแล้วก็เรื่องของการจัดนิทรรศการถาวรและนิทรรศการหมุนเวียนก็มีนะครับพิพิธภัณฑ์นั้นปัจจุบันมีการปรับปรุงรูปแบบการเข้าชมไปมากแล้วนะครับทั้งรูปเอารูปแบบของมัลติมีเดียรูปแบบของการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับเข้ามาสร้างความอรรถรสความสนุกสนานให้กับเด็กๆนะครับอย่างที่นี่ก็เช่นเดียวกันครับเราจะมีการใช้โปรแกรม สแกนใบหน้าแล้วก็เทียบกับ ในเรื่องของ เครื่องปั้นดินเผาหรือรูปปั้นที่เราพบในสมัยทวารวดีนะครับก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆและเยาวชนหรือผู้ที่ร่วมเข้าชมครับก็ยืนยันว่ากระทรวงวัฒนธรรมเราก็ จะเดินหน้าต่อไปครับในเรื่องของการให้พิพิธภัณฑ์เป็นแหล่งเรียนรู้ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับเพราะว่าพิพิธภัณฑ์เอกชนหลายแห่งเนี่ยจะเกิดจากของสะสมจะเกิดจาก ในเรื่องของท้องถิ่นนั้นๆที่พบ เครื่องใช้ที่เป็นประวัติศาสตร์และจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ครับเราก็จะสนับสนุนให้มีต่อไปครับ
การที่กรมศิลปากรได้ปรับปรุงบรรยากาศภายในอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระปฐมเจดีย์ใหม่ทั้งหมด ทั้งระบบแสง เสียง และระบบปรับอากาศเย็นสบาย รวมไปถึงปรับปรุงการจัดแสดงนิทรรศการถาวร ให้มีความน่าสนใจมากขึ้น การยกระดับการปรับปรุงขึ้นในครั้งนี้แสดงถึงความตั้งใจพัฒนาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในประเทศไทย และเผยแพร่ความรู้ใหม่ด้านศิลปะวัฒนธรรมให้กับประชาชนได้ตระหนักรู้มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์หวงแหนและความภาคภูมิใจในมรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติ อีกทั้งเป็นแรงกระตุ้นให้เกิดความสนใจในการศึกษาทวารวดีในเมืองนครปฐมโบราณอีกทางหนึ่งด้วย